ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือว่าโค้ชจันนะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึง สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะทำนายในเรื่องของการงาน การเงินความรัก แล้วก็สิ่งควรระมัดระวัง โดยใช้ไพ่ Jitdermtae นะคะ ในการทำนายดวงของคนเกิดทั้ง เจ็ด วันเกิด ก็ขอให้ท่านที่เกิดทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ ติดตามรับฟังกันได้นะคะ ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยจะเป็นเช่นไรเพื่อหาแนวทางในการเตรียมความพร้อมกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ ก็เป็นลำดับของท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ ท่านใดที่เกิดวันอังคารค่ะให้อธิษฐานจิตนะคะ อาจารย์จะสับไพ่เก้าครั้งแล้วก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ เก้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ เจ็ด แปด เก้า แล้วเดี๋ยวเลือกไพ่สิบสองใบค่ะ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายโดยสไตล์โดยรวมทั่วไปคนเกิดวันอังคารนะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงค่ะว่าเป็นท่านใดนะคะ ใครที่ฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัว เจาะลึกในเรื่องของคำถามหรือแนวทางต่างๆ ในการดำเนินชีวิตเพื่อเป็นแนวทางจากไพ่ Jitdermtae นะคะ สอบถามรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวจากไพ่ Jitdermtae มาได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ รวมทั้งท่านที่สนใจในเรื่องการเรียนรู้การอ่านไพ่ Jitdermtae คุณเรียนรู้กับอาจารย์เนี่ยคุณจะได้ไพ่หนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมีเก้าสิบเก้าใบเลยนะคะ ละเอียดในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกต่างๆ อาจารย์มีคำทำนายเตรียมพร้อมให้หมดค่ะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักและคำแนะนำในรูปแบบ อีบุ๊กนะคะ ใช้งานได้เลยนะ เรียนกับอาจารย์จะได้ไพ่ค่ะ ไม่มีวางขายที่ไหนนะคะ แล้วก็ ไพ่ Jitdermtae เนี่ยเหมาะกับทุกคนค่ะ สำหรับทุกคนเลยค่ะ ที่กำลังเริ่มเข้าสู่วงการไพ่ หรือคุณมีไว้ก็เพื่อเอาไว้ดูดวงให้ตนเอง หรือหาแนวทาง เปิดหนึ่งใบก็ได้ค่ะ หาแนวทางกับทุกๆเรื่องค่ะ ไม่จำเป็นต้องเรียนเป็นหมอดูก็ได้นะคะ มีไว้เพื่อหาแนวทางหาคำตอบให้ตัวเอง เปิดไพ่หนึ่งใบก็ได้ เปิดสามใบก็ได้ หรือเปิดสิบสองใบก็ได้ เพราะว่าไพ่ Jitdermtae นี้ไม่ยึดติดกับเรื่องศาสนา หรือว่าวันเดือนปีเกิดใดๆค่ะ อยู่ที่การตั้งคำถามของเรา เปิดหนึ่งใบก็ได้คำตอบค่ะ แต่วันนี้อาจารย์จะเปิดให้คุณสิบสองใบค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ว่าเราจะแบบทำนายอย่างไรนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทิศทางดวงชะตาของใครสนใจก็ทักมานะคะ จะมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ อาจารย์จะเรียงแถวบนหกแถวล่างหก คนเกิดวันอังคารคะ คุณเนี่ยเป็นนักสู้ทีเดียวนะคะ วันอังคารเนี่ยบอกเลยค่ะ เป็นนักสู้ ผู้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เจออุปสรรคปัญหาอะไรคุณก็จะฝ่ามันไปค่ะ เป็นคนที่มีความกล้า เด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง แต่ก็ต้องระวังความกล้าของตัวเองนิดนึงนะคะ บางทีก็ออกแนวใจร้อนบ้าบิ่นก็ได้นะคะทะเยอทะยานอย่างเงี้ยค่ะ เรียกได้ว่าจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบหน่อยอย่าใช้ความกล้าแล้วก็ใจร้อนอย่างเดียวไม่เกิดผลลัพธ์นะคะ นี่คือตัวตนของคุณ และนี่คือหน้าไพ่ของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกเดือนกรกฎาคม อาจารย์จะเริ่มทายแต่ละตำแหน่งให้นะคะ มาเริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าหน้าไพ่มีข้อความให้เรียบร้อย แต่ใดๆก็ตามค่ะ อาจารย์ก็มีอีบุ๊กให้ เป็นคำทำนายด้านการงาน การเงินความรักพร้อมคำแนะนำ เพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ สามารถใช้ไพ่นี้ได้แน่นอนนะ ใช้ไพ่นี้แน่นอน ไม่จำเป็นต้องเป็นหมอดูก็ใช้ได้ค่ะนะ เราเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งคุณได้ข้อความว่าเจ็บปวด ถ้าเจ็บปวดมาแบบนี้ตัวตนของคุณในสถานการณ์ช่วงนี้ค่ะ จะมีเรื่องที่ไม่สบายใจบางอย่างเกิดขึ้น เจ็บปวดนี่มันมองได้หลายมุม อาจจะหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้านความรัก หรือเป็นเรื่องที่ทุกข์กายทุกข์ใจ เป็นเรื่องที่มันว้าวุ่นใจมากๆอ่ะ คนวันอังคารมีเรื่องที่ไม่สบายใจและเก็บเอาไว้ภายในใจคนเดียวด้วยนะคะ อึดอัดใจทุกข์ใจกังวลใจหรืออึดอัดอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ หรือมีเรื่องกังวลก็ได้ค่ะ ไม่ถึงเป็นต้องเจ็บปวดใจมากมาย ก็เป็นเรื่องไม่สบายใจของคุณ เดี๋ยวเรามาดูคำว่าไอ้เจ็บปวดใจไม่สบายใจนี่มันเรื่องอะไรเนาะ การแต่งการงานของคุณค่ะได้คำว่าตัดสินใจ ด้านบนก็คือผู้บริหารเศรษฐีนีแล้วก็ไม่มีเงื่อนไข โดยรวมเนี่ยไพ่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะคะ ไม่ถึงกับว่าแย่มากนะ ตำแหน่งเรื่องการกระทำหรือการงานได้คำว่าตัดสินใจแสดงว่าคนเกิดวันอังคารคะคุณจะต้องมีเรื่องตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ขอเลยนะคะ หากเรื่องใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการงานหรือการกระทำที่คุณต้องตัดสินใจ คนเกิดวันอังคารต้องยึดถือในเรื่องความถูกต้องอย่างเดียวเลย ตรงไปตรงมาเลยนะคะ เออ ต้องไม่มีอารมณ์นะ คือบางทีเราอารมณ์ไปปะปนกับเหตุผลไม่ได้นะคะ เอาเหตุผลนำหน้าอย่างเดียวค่ะ แล้วก็ประมวลการประมวลผลในเรื่องการตัดสินใจดีๆ หาข้อมูลได้เยอะก่อนตัดสินใจในทุกๆเรื่องค่ะ ถามว่าเรื่องงานลงตัวไหม อาจารย์ก็ว่ามองว่าการตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ อาจจะหมายถึงเรื่องการตัดสินใจในเรื่องของการเซ็นสัญญาเงื่อนไขผลประโยชน์ในเรื่องของการกระทำต่างๆ ผู้มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ มีความสำเร็จแต่ว่าอาจจะต้องเป็นเรื่องของการเดินทางไกลไปต่างประเทศ เพราะฉะนั้นจะเรื่องของเป็นเรื่องของการตัดสินใจครั้งสำคัญของคุณแล้วก็ได้นะคะ มีไม่มีเงื่อนไขหมายถึงว่ามีใครบางคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว พ่อแม่ญาติพี่น้องเราก็ได้นะคะ คอยให้กำลังใจคอย support กันอยู่ ก็เรียกได้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานหรือการกระทำเกิดขึ้น อาจจะเป็นเรื่องของการงานที่รออยู่แบบแดนไกลก็ได้ ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่ support หรือคนใกล้ตัวสนับสนุนค่ะ ก็เรียกได้ว่าแนวทางดี แต่ว่ามันก็ยังดูกังวลใจอยู่นะคะ อาจจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยก็ได้นะคะ เรามาดูเรื่องของการเงินกันหน่อยค่ะ รายรับรายได้ ตำแหน่งรายรับรายได้คุณได้คำว่าสถานการณ์ การเงินจริงๆ จริงๆก็ไม่ได้ถือกับว่าแย่หรือว่าโดดเด่นทีเดียวนะคะ แต่คำว่าสถานการณ์เหมือนกับว่าคุณกำลังรออะไรบางอย่างอยู่ในเรื่องของเงินก้อน ในเรื่องของสิ่งที่คุณต้องได้ บางทีคุยมานานแล้ว พูดคุยมานาน เจรจามานานแล้วไม่เกิดผลลัพธ์ แต่ณวันนี้ค่ะ ขอให้คุณนิ่งๆ แล้วรอดูเหตุการณ์ก่อนในช่วงต้นเดือนนะคะ เพราะอาจารย์มองว่าปลายทางในช่วงกลางเดือนนะคะ คุณจะได้รับในเรื่องของเงินที่คุณรออยู่ ไม่จำเป็นต้องไปเร่งไปตามติดไปแบบทวงถามอะไรแบบนี้ค่ะ แต่คุณจะมีเงินเข้ามา กลางเดือนจะมีเงินเข้ามาเพราะฉะนั้นต้องนิ่งๆกับสถานการณ์ต่างๆรายรับหรือรายจ่ายก็บริหารจัดการตามสมดุลก่อนนะคะในช่วงต้นเดือนนะเพราะอาจารย์มองว่าช่วงปลายช่วงกลางเดือนนะคะการเงินถึงจะลงตัวสิ่งที่รออยู่จะเกิดผลลัพธ์อืมจะมีเงินเข้ามาจากการเดินทางเดินทางแล้วจะมีโชคหรือเดินทางแล้วจะมีในเรื่องของรายรับที่ดีเกิดขึ้นหรือจะมีโชคจากการเดินทางก็ได้ได้หมดเลยนะคะแต่มันจะมาในช่วงใกล้ๆกลางเดือนมากกว่าเพราะฉะนั้นช่วงต้นเดือนนี้ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ใช้จ่ายรอบคอบค่ะกลางเดือนถึงจะโดดเด่นอะไรก็ตามที่รออยู่เกิดความสำเร็จอืมได้รับการเติมเต็มผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือมีโชคจากคนในครอบครัวจากเด็กก็ได้นะคะก็เรียกได้ว่ากลางเดือนจะโดดเด่นต้นเดือนอย่างนะมาดูความรักคนมีคู่หน่อยค่ะมีคำว่าลงมือทำแสดงว่าสถานการณ์ด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำร่วมกันกับคนรักเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดใจฟังกันเยอะๆนะคะไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งหรือไม่โอนอ่อนไปทางเขาฝ่ายเดียวต้องฟังกันและกันแล้วก็ต้องระวังเรื่องของมือที่สามด้วยค่ะมันจะมีบางอย่างเข้ามาในความสัมพันธ์หรืออาจจะหมายถึงเข้ามาในรูปแบบเพื่อนเข้ามาเหมือนเป็นเพื่อนกันแต่สุดท้ายแล้วเขาหวังในเรื่องของความสัมพันธ์บางอย่างที่มันไม่ถูกต้องก็ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้โฟกัสที่คู่รักเราอย่างเดียวอย่าไปวอกแวกฟอร์แวร์นะเออชัดเจนต่อกันเข้าไว้ค่ะคนโสดค่ะจะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมีใครบางคนมาแสดงออกได้อารมณ์ความรู้สึกกับคุณจะเกิดความลงตัวมีความสุขแต่ก็ต้องระวังเรื่องนี้ค่ะเช็คหน่อยละกันค่ะว่าคนคนนั้นน่ะเขาพร้อมหรือเปล่าหรือมีอะไรที่แบบลึกลับซับซ้อนปิดบังไหมก่อนที่คุณจะตัดสินใจแต่แนวทางก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะคือหมายถึงว่าต้นเดือนเนี่ยอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจในทุกเรื่องเช่นมีคนมาขอเป็นคนรักเออหรือมาจริงจังต้นเดือนตัดสินใจเลยก็ไม่ได้เหมือนคุณต้องค่อยๆดูก่อนนะคะแล้วพอใกล้กลางเดือนปุ๊บเนี่ยค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจได้มันเหมือนก็จะลงตัวแต่ต้นเดือนนี่อย่าพึ่งนะต้นเดือนมีเรื่องว้าวุ่นใจอยู่นะคะอืมมันยังไม่ค่อยลงตัวแต่กลางเดือนอาจารย์มองว่าจะมีความสุขบางอย่างจะเกิดความสำเร็จบางอย่างเกิดขึ้นมีใครใส่ใจห่วงใยอะไรอยู่ก็มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาความสัมพันธ์เนาะสิ่งที่ควรระวังกับสุขภาพร่างกายค่ะช่วงนี้มีเรื่องอึดอัดใจพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอสุขภาพสำคัญนะคะแล้วก็เรื่องของความทุกข์ในใจอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่เข้ามาแล้วยังไม่ชัดเจนจึงบอกว่าช่วงต้นเดือนยังไม่ต้องรีบตัดสินใจเรื่องใดๆเลยค่ะทั้งเรื่องของการเงินหรือเรื่องของการงานก็ค่อยๆคิดค่อยๆทบทวนพอใกล้ๆกลางเดือนถึงจะเริ่มลงตัวทั้งเรื่องงานเรื่องเงินและก็เรื่องของความรักระวังเรื่องบุคคลที่สามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนมีคู่นะคะอืมมีความไม่มั่นใจเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เกิดขึ้นในครอบครัวน่ะคุยกันละกันค่ะเปิดใจคุยกันเยอะๆเลยอะเพราะบางทีเราเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่าหรือมีอะไรที่เราคาใจกันอยู่ก็คุยกันค่ะอย่าปล่อยให้อารมณ์นี้อยู่นานนะไม่ดีความสัมพันธ์ค่ะมันจะทำให้เหมือนกับว่าเขาจะไปคุยคนอื่นแทนที่เขาจะคุยตัวคุณนะคะก็คือเปิดใจคุยกันดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะก็เดี๋ยวกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่นะคะในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปค่ะและพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ